ต่อไป ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับจะชี้แจงต่อนะครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน นะครับ สำหรับในเรื่องตามที่ท่านผู้ทรงเกียรตินะขออนุญาตเอ่ยนามท่านเชตวันเตือประโคนนะครับได้อภิปรายมานะครับในเรื่องการเปลี่ยนผ่านการเกณฑ์ทหารไปสู่ระบบสมัครใจ นะครับในเรื่องนี้นะครับกระทรวงกลาโหมตระหนักเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของสังคมมานานแล้วนะครับแล้วก็รัฐบาลนี้ก็ได้ได้ยินเสียงของประชาชนชัดเจนนะครับก็ได้พยายามดำเนินการนะครับ อย่างเต็มขีดความสามารถนะครับประการแรกนะครับขออนุญาตเรียนว่านะครับเราไม่ปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็กองทัพก็กำลังจะเปลี่ยนผ่านไปอย่างต่อเนื่องนะครับในห้วงเวลาที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้ดำเนินการนะลดการพึ่งพาระบบเกณฑ์นะครับแล้วส่งเสริมระบบสมัครใจอย่างเป็นรูปธรรม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับยอดจำนวนทหารที่สมัครใจนะครับทั้งระบบออนไลน์แล้วก็ที่สมัครในวันตรวจเลือกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมี สี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือหมายความว่าความต้องการ ที่จะเกณฑ์ร้อยหนึ่งนะครับมีผู้สมัครใจ สี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับ มาปีนี้นะครับได้พยายามระดมนะครับรณรงค์มากขึ้นนะครับก็มี จำนวนผู้สมัครใจเนี่ยทั้งสองทั้งออนไลน์แล้วก็ทั้งสมัครที่หน่วยตรวจเลือกเนี่ย ห้าสิบสองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มจากปีแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกระทรวงกลาโหมก็พยายามจะ เร่งรัดนะครับแล้วก็พยายามรณรงค์เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับน้องๆนะครับชายไทยสมัครมาเป็นพลทหารมากขึ้นนะครับ ในเรื่องแรงจูงใจนะครับ จากการที่ได้สัมภาษณ์แล้วก็ทำโพลนะครับกับน้องๆที่สมัครใจเข้ามานะครับท่านทราบท่านประธานครับแรงจูงใจที่ทหารสมัครเข้ามานั้น ตอนแรกเราคิดว่า แรงจูงใจคือเงินตอบแทนนะครับแต่ปรากฏว่าน้องๆส่วนใหญ่ตอบว่าแรงจูงใจคือเส้นทางชีวิตที่จะไปต่อนะครับคือการเติบโตในอาชีพนะครับซึ่งเขาถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแต่จริงๆก็มีมีจำนวนมากเหมือนกันนะครับที่ให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องค่าตอบแทนนะครับ ซึ่งกองทัพเนี่ยนะครับ ไม่ได้รับคนที่สมัครเข้ามาเป็นทหารแล้วหรือว่าคนที่เกณฑ์ก็ตามนะครับแค่ฝึกแล้วก็ พอครบเวลาก็ปล่อยกลับบ้านนะครับเรามีแผนพัฒนากำลังพลนะครับระดับพลทหารตั้งแต่ระดับพื้นฐาน นะครับพลทหารในวันนี้นะครับจะได้รับการเพิ่มพูนทักษะนะครับทักษะอาชีพหรือทักษะในเรื่องคุณวุฒินะครับ น้องๆที่ยังไม่ได้เรียนหนังสือก็ส่งเสริมให้เรียนนะครับจน จนจบระดับประถมนะครับส่วนน้องๆที่จบระดับประถมมานะครับเราก็ส่งเสริมให้เรียนถึงระดับมัธยมนะครับน้องที่จบมัธยมมาแล้วนะครับก็ทำ เอ็ม โอ ทางกองทัพนะครับได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับสถาบันอุดมศึกษาต่างๆนะครับในการที่จะเปิดโอกาสให้เรียนปริญญาตรีนะครับซึ่งต้องขอขอบพระคุณสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาต่างๆนะครับที่กรุณาให้การสนับสนุนนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็พยายามเพิ่มโควต้านะครับให้สอบเข้าโรงเรียนในสิบหรือโรงเรียนจ่าทหารนะครับปัจจุบันนี้ ให้เปอร์เซ็นต์นะครับในการที่น้องจากพลทหารนะครับเข้าเป็นนักเรียนจ่าหรือนักเรียนสิบได้เนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็มี หลายท่านนะครับเสนอแนะว่าน่าจะรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยซึ่งในเรื่องนี้กองทัพก็คิดเรื่องนี้อยู่นะครับแต่ปรากฏว่าก็ยังได้รับการทักท้วงจากบางส่วนว่าเป็นการปิดโอกาสของคนที่ไม่ได้เป็นทหารนะครับก็ยังจึงจำกัดไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่สำหรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับ น้องๆนะครับที่ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นพลทหารก็ยังสามารถสอบได้นะครับ ท่านประธานครับ น้องที่มาจากนักเรียนจ่าและนักเรียนในสิบนั้นนะครับบางคนนะครับมีความสามารถยังสอบเข้าไปถึงโรงเรียนในร้อยได้นะครับ ปรากฏว่าณเวทีณปีนี้นะครับมีน้องๆพลทหารที่ในอดีตเป็นพลทหารนะครับแล้วก็สอบเข้านักเรียนสิบแล้วก็สอบต่อเข้าในร้อยปัจจุบันมียศพลตรีครับมีตัวตนที่แท้จริงนะครับถ้าท่านใดที่อยากทราบว่าเป็นใครเนี่ยมาสามารถสอบถามกับผมได้จากพลทหารนะครับตอนนี้เป็นพลตรีแล้วนะครับซึ่งผมดูอายุราชการแล้วนะครับเขายังเหลืออีกประมาณปีสองปีเขาน่าจะมีโอกาสได้เป็นถึงพลโทนะครับจากพลทหาร เป็นเป็นถึงพลโทครับ นี่คือการเปลี่ยนภาพของการเกณฑ์ให้เป็นโอกาสนะครับ ซึ่งพยาซึ่งแต่ก่อนนั้นก็จะเป็นเหมือนที่ท่านผู้ทรงเกียรติได้อภิปรายว่าเป็นสองปีแห่งการสูญเสียนะครับแต่กองทัพพยายามให้เป็นสองปีแห่งโอกาสนะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ทรงเกียรตินะครับที่ได้กรุณา อภิปรายในเรื่องนี้มานะครับแล้วก็ขอยืนยันว่านะครับกองทัพมีความมุ่งมั่นในการที่จะดำเนินการต่อไปให้เป็นรูปธรรม แต่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานนะครับอยากให้สภาแห่งนี้นะครับหรือสังคมหรือสื่อนะครับพยายามสร้างบรรยากาศที่เอื้ออำนวยในการที่น้องๆจะสมัครเข้ามาเป็นพลทหารนะครับเพราะบางครั้งเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกองทัพก็ถูกโจมตีหรือว่าแต่จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสำคัญนะครับแต่การที่ มีการโจมตีที่หนักจนเกินไปทำให้บรรยากาศในการที่จะอยากมาเข้ามาเป็นทหารเนี่ยทำให้น้องๆเขาก็มีความกังวลนะครับทั้งๆที่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเรายืนยันนะครับว่าเรามีการปรับระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการฝึกหรือระบบการปกครองหรือความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นแล้วนะครับ ตามที่ท่านผู้ทรงเกียรติได้เสนอมานะครับว่า อยากปรับเงินเดือนให้เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้ ในชั้นต้นนะครับทางกองทัพก็พยายามคิดอย่างนั้นแต่ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานนะครับว่า เราปรับเงินเดือนขึ้นไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถ้ารวมค่าประกอบเลี้ยงของพลทหารแล้วเขาจะมีเงินเดือนถึงเกือบ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทซึ่งจะมากกว่าในสิบที่บรรจุใหม่บางคนที่ไม่จบปริญญาตรีเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ กำลังคิดหนทางแก้ปัญหาต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ทรงเกียรติได้กรุณาเสนอมาหรือจะปรับเป็นทหารอาสาสมัครนะครับอัตราค่าตอบแทนอาสาสมัครต่อหัวเนี่ยจะมากกว่าพลทหารเพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนจากพลทหารไปเป็นอาสาสมัครนะครับกองทัพก็ต้องใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งกรอบงบประมาณปัจจุบันเนี่ยเราก็มีจำกัดอยู่แล้วนะครับแต่ก็คิดเช่นเดียวกับท่านผู้ทรงเกียรติที่เสนอมานะครับ เมื่อสักครู่นะครับผมได้กราบเรียนไปแล้วนะครับว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่มจาก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทางกองทัพก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับคือเรามองว่าจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่จะให้สูงขึ้นนั้นมันประกอบด้วยตัวตั้งและก็ตัวหารนะครับตัวตั้งก็คือความต้องการนะครับตัวหารก็คือจำนวนที่สมัครใจ นะครับ ปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามทำทั้งเพิ่มตัวหาร และลดตัวตั้งลงนะครับเพื่อให้เปอร์เซ็นต์ผู้สมัครใจในสูงขึ้นนะครับกราบเรียนท่านประธานครับก่อนหน้านี้ประมาณ สี่ห้า ปีไปแล้วนะครับเรารับพลทหารเนี่ยปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น คนนะครับหลังจากที่นโยบายรัฐบาลมีความจริงจังในในการให้สมัครใจนะครับเราลดความต้องการเหลือ เก้าหมื่นสามพัน นะครับปีที่แล้วปีหกเจ็ดนะครับลดเหลือ แปดหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับปีหกแปดนี้นะครับจะลดเหลือประมาณ แปดหมื่นสามพัน เป้าหมายที่ต้องการนะครับก็คือประมาณสัก เจ็ดหมื่น คนนะครับเราจะลดไปเรื่อยๆแต่ต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าการเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับสิ่งที่ท่านผู้ทรงเกียรติได้เสนอแนะมานะครับก็ตรงนะครับตรงกับที่ทางกองทัพคิดอยู่แต่ขออนุญาตขอเวลาในการดำเนินการนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ท่านผู้ทรงเกียรติได้เสนอมาว่านะครับอยากให้มีการลดขั้นตอนที่เยินเยอะไม่จำเป็นนะครับสิ่ง สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่คิดอยู่เหมือนกันนะครับพยายามทำอะไรให้มันทันสมัยลดขั้นตอน แต่ผมกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าโดยประสบการณ์แล้วเนี่ยนะครับ การลดขั้นตอนเนี่ยมันจะมีความสุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตเพราะฉะนั้นกองทัพก็ พยายามดำเนินการครับแต่ขออนุญาตคิดให้รอบคอบในขั้นตอนที่รัดกุมนะครับในอนาคตก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนที่ท่านผู้ทรงเกียรติได้เสนอแนะมานะครับ สุดท้ายในเรื่องนี้นะครับเฉพาะในเรื่องนี้นะครับ รัฐบาลไม่เคยมองว่าเกณฑ์ทหารคือคำตอบที่ถาวรนะครับเพียงแต่ นะครับ เราไม่สามารถประกันได้ว่านะครับเมื่อปีนี้สมมุตินะครับว่าปีนี้สามารถหาผู้สมัครใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และปีหน้านะครับจะยังคงมีผู้สมัครใจได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ นะครับ ผมขออนุญาตเรียนว่านะครับขอให้มั่นใจว่ากองทัพไทยนะครับในวันข้างหน้าเนี่ยจะเป็นกองทัพไทยที่ทันสมัยสมัครใจนะครับโปร่งใสและมีศักดิ์ศรีครับ ส่วนในเรื่องที่เหลือประเด็นต่างๆที่เหลือที่ท่านเชตวันและก็ท่านธนเดชนะครับขออนุญาต ขออภัยที่เอ่ยนามนะครับคือภาพภาพรวมๆนะครับผมได้ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์บาง บางกรณีนะครับที่เกี่ยว ที่เกี่ยวกับพฤติการที่ไม่ประสงค์ไม่พึงประสงค์ในกองทัพนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมนะครับหยิบยกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์และรัฐบาลนี้ก็ไม่ปฏิเสธนะครับหรือว่าทางกระทรวงกลาโหมเองก็ไม่ปฏิเสธเราขอรับฟังทุกคำติติงอย่างตรงไปตรงมาครับ และก็จะนำไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับหากพบว่าจริงก็จะเร่งรัดแก้ไขนะครับ มีอยากมีสิ่งที่ผมอยากจะเรียนเพิ่มเติมเป็นประเด็นประเด็นว่านะครับประเด็นแรกก็คือกองทัพนะครับมีบุคลากรประมาณ สองแสน กว่าคนนะครับกว่า สองแสน คนเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นองค์กรขนาดใหญ่ธรรมดาครับองค์กรขนาดใหญ่มีคนมากนะครับย่อมจะอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการเกิดปัญหาคือเรามีระบบป้องกันและตรวจสอบที่ใช้งานได้จริงครับหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดมีการตรวจพบเนี่ยจากระบบการตรวจสอบของกองทัพเองนะครับหลายหลายเหตุการณ์นะครับแต่ก็ยอมรับนะครับว่าบางเหตุการณ์เนี่ยเราไม่เราไม่สามารถตรวจพบนะครับ ผมยืนยันนะครับว่าในระดับนโยบายกองทัพจะไม่ปิดบังหรือปกป้องความผิดนะครับแต่จะเปิดพื้นที่ความจริงให้ปรากฏนะครับ ประการที่สองคือกระทรวงกลาโหมนะครับไม่ปฏิเสธการตรวจสอบนะครับตรงกันข้ามนะครับเรายินดีรับฟังนะครับจากที่ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งสองท่านได้อภิปรายมานั้นนะครับเรายินดีรับฟังถึงถึงแม้ว่าจะเป็นคำติติงที่ฟังแล้วก็เจ็บปวดนะครับแต่ก็เราก็ยินดีเพราะ จะได้เป็นข้อมูลในการพิจารณาดำเนินการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมมิได้ สรุปว่านะครับสิ่งที่ท่านอภิปรายมานั้นเป็นความจริงคือขออนุญาตไปตรวจสอบนะครับหากพบว่าเป็นความจริงก็จะไปดำเนินการแก้ไขแต่อย่างไรก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับความคิดเห็นของท่านประการสุดท้ายนะครับผมขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ร่วมกันสอดส่องและรักษามาตรฐานกองกองของกองทัพนะครับวันนี้ผู้ทรงท่านผู้ทรงเกียรติที่อธิบายกระทรวงกลาโหมทั้งสามท่านนะครับมาจากฐานบกฐานเรือฐานอากาศนะครับครบสามเหล่านะครับแสดงว่าทุกท่านเนี่ยมีความปรารถนาดีต่อกองทัพอย่างแท้จริงนะครับผมต้องขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับกระทรวงกลาโหมขอขอบพระคุณนะครับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ทรงเกียรติในสภาแห่งนี้นะครับหรือสังคมหรือสื่อมวลชนในการที่ ร่วมกันสอดส่องพฤติการที่ไม่พึงประสงค์นะครับและจะไม่ปล่อยให้ความผิดดำรงอยู่ในระบบนะครับในระดับนโยบายนะครับผมขออนุญาตยืนยันนะครับทั้งท่าน ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็ผมเองนะครับในระดับนโยบายนะครับเราจะ ยืนยันนะครับเจตนารมณ์อันแน่วแน่ในการที่จะ แก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้คือเจตนารมณ์ในระดับนโยบายครับขอบพระคุณครับ